ครับ
ค่ะนางสาวพนมพรโคตรลือชัยนะคะนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ วันนี้ได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่โยธินนะคะ แล้วก็พี่สมภพค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่โยธินเอกแก้วนะครับเป็นครัวเรือนต้นแบบ นะครับ หมู่ที่5ตำบลท่าเรือนะครับ
สวัสดีครับ ผม นายสมภพก้อนกั้น เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ
วันนี้นะคะเอกก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นะคะ
ในโครง
เรื่อง รู้สึกยังไงนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ แล้วก็เดินทางไปฝึกอบรมนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทางพัฒนาชุมชนนะครับที่ให้โอกาสครัวเรือนผมนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการดีๆนะครับโครงการนี้เป็นโครงการถือว่าโครงการดีคือเป็นสิ่งที่ผมเคยฝันมาแล้วล่ะ นะครับคือตามที่ได้ไปอบรมนะครับ คือประทับใจมากคือด้านเศรษฐกิจพอเพียงด้านกสิกรรมต่างๆที่คณะครูที่ให้ถ่ายทอดวิชาให้เรานะครับและเรามีโอกาสได้ลงสถานที่จริง เป็นโครงการที่ประทับใจมากนะครับ และสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือ เกี่ยวกับการบริหารจัดการระบบน้ำนะครับที่จะมาใช้ในพื้นที่เราคือโคกหนองนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประทับใจจริงๆคือเราไปลงพื้นที่จริงๆและเห็นพื้นที่จริงๆเรา ไปทำนะครับไปทำจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยถือว่าเป็นจุดที่ ถือว่าผมประทับ
นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงคะในพื้นที่ตัวเอง
ครับ ก็จากพื้นที่จากเห็นส่วนต่างๆที่เราไปดูมานะครับก็คือ ไปดูแล้วเราพื้นที่เราก็ทำอยู่แล้วแต่มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยอยากมาปรับเปลี่ยน ก็คือระบบน้ำระบบการปลูกการอะไรต่างๆตามที่เราได้รับการฝึกอบรมมาจากโครงการนี้นะครับจะมาปรับใช้ในชีวิตจริงของเรานะครับ
ตอนนี้มีสระกี่ลูกคะที่นา
ตอนนี้สระที่นาของผมมีอยู่2ลูกนะครับคือ แต่ระบบน้ำอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับพื้นที่นาก็ประมาณ3ไร่นะครับที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ไปเห็นโครงการแล้ว ผมมีแนวความคิดใหม่ๆ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สมภพ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์พี่สมภพก้อนกั้นนะคะนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะคะตำบลท่าเรือของเรานะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะ เดินทางไปเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมนี้ได้อะไรมาบ้าง แล้วก็จะนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ยังไงนะคะ ช่วยครัวเรือนยังไงบ้างคะให้พี่สมภพเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมภพก้อนกั้น นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลท่าเรืออำเภอนาหว้าครับผม ความรู้สึกที่ได้รับจากการอบรมก็คือว่ายินดีมากที่ได้เข้าไปเรียนรู้รับ ศาสตร์ต่างๆ ตามทฤษฎีของพระราชา เพื่อให้เรา มาประยุกต์ใช้ให้ พอเพียงพออยู่พอกิน สิ่งที่ได้รับก็คือว่า ความรู้ทฤษฎีต่างๆ ไม่ว่าเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการปลูกผักผลไม้ ผมก็จะนำมาประยุกต์ใช้ให้เป็นขั้นเป็นตอนตามแบบแผนที่ถูกต้อง และจะสามารถช่วยครัวเรือนให้มีอยู่มีกิน ต่อไปครับผม